สวัสดีทุกท่านนะคะพบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคนะคะ วันนี้กรมควบคุมโรคค่ะจะมาให้ท่านทำความรู้จักกับยาโมนูลพิราเวียค่ะ นอกจากยารักษาโควิดฟาวิพิราเวียที่คุ้นหูกันแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับทั่วโลกค่ะที่มียาต้านไวรัส รักษาโควิดในอนาคตที่ชื่อว่าโมนูลพิราเวียค่ะ เป็นยาเม็ดชนิดรับประทานออกฤทธิ์ต้านไวรัสนะคะ ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์ต่อต้านตระกูลไวรัสโคโรนาหลายชนิดนะคะ อย่างเช่น โรคซาร์โรคเมอร์ส และโรคโควิดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะยาโมนูลพิราเวียนะคะอยู่ระหว่างการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์ระยะที่ 3 และอยู่ระหว่างการพิจารณาให้การรับรองขององค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ ผลการศึกษาเบื้องต้นนะคะพบว่ายาโมนูลพิราเวียนั้นมีประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรค และลดโอกาสในการเสียชีวิตค่ะ ซึ่งมีผลข้างเคียงน้อยกว่ายาฟาวิพิราเวียอีกด้วยค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ